เล่าเรื่องวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นภาษาฝรั่งเศสยังไงดี แชร์ตัวอย่างพูดระดับ A หนึ่ง A สอง นะคะ ในคลิปนี้พี่ตี๋จะพาพวกเรามาฝึกเล่าเรื่อง ฉันทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นภาษาฝรั่งเศสระดับ A หนึ่ง A สอง เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนหรือเตรียมตัวสอบ DELF ในคลิปนี้ก็จะมีตัวอย่างการใช้ passé composé เพราะว่าเล่าเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ โครงสร้างประโยคง่ายๆ รับรองง่ายค่ะ ไม่ยาก คำศัพท์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ มีคำแปลเป็นภาษาไทยพร้อม ฟังและฝึกพูดตามได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ นี่คือตัวอย่างแบบฝึกหัด Production orale ระดับ A หนึ่ง A สอง ตามหัวข้อคำถามที่ถามว่า Qu'est-ce que tu as fait pendant le week-end dernier? คุณทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ลองฝึกอ่านประโยคนี้ตามพี่ตี๋นะคะ Qu'est-ce que tu as fait pendant le week-end dernier? คุณทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา วัตถุประสงค์ในคลิปนี้นะคะ ก็คือฝึกเล่าเรื่อง ฝึกเล่าเรื่องในอดีตด้วย passé composé พร้อมคำกริยาพื้นฐานและการใช้คำเชื่อมง่ายๆ เช่น et puis après ensuite เพื่อบอกลำดับเหตุการณ์ คือเวลาเราเล่าเรื่องมันต้องมีคำเชื่อม มีคำต่อนะคะ ว่าจากนี้แล้วยังไงต่อค่ะคำเหล่านี้ก็คือเป็นคำเชื่อมง่ายๆ ในระดับ A หนึ่ง แล้วก็ A สอง นะคะ ดูตัวอย่าง อันแรกเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นระดับ A หนึ่ง นะคะ น่าจะความจริง A หนึ่ง A สอง มันก็ใกล้เคียงกัน ในความคิดพี่ตี๋อะ A หนึ่ง กับ A สอง อะมีความใกล้เคียงกัน ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือ เดี๋ยวพี่ตี๋จะอ่านให้ฟังทั้งหมดเลยนะคะ ให้อ่านให้ฟังก่อน สมมติว่าเวลาเราเล่าเล่าเรื่องนะคะ ก็จะเล่า Le week-end dernier, je suis resté à la maison. Samedi matin, j'ai fait le ménage et j'ai cuisiné pour ma famille. Ensuite, nous avons mangé ensemble. L'après-midi, j'ai regardé un film sur Netflix et j'ai lu un livre. Dimanche, je suis allé au marché avec mon mari. On a acheté des légumes, du pain et du fromage. Après, j'ai préparé un bon repas. C'était un week-end calme et agréable. อ่ะเรามาเรามาดูนะคะ ดูทีละประโยค ทีละประโยคค่ะ อันนี้คือการตอบตัวอย่างการตอบนะคะ ในตัวอย่างที่หนึ่ง ทีนี้เรามาดูแต่ละประโยคนะคะ Le week-end dernier, je suis resté à la maison. ก็คือสุดสัปดาห์ที่แล้วนะคะ Le week-end dernier สุดสัปดาห์ที่แล้ว je suis resté à la maison ฉันอยู่ที่บ้าน สังเกตว่า je suis resté ทำไมต้องมีในวงเล็บ e ด้วย เพราะว่าคำว่า rester เมื่อนำมาใช้กับ verbe être จะต้องสอดคล้องกับเพศด้วยนะคะ ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะเติม e ต่อท้ายค่ะ อย่างที่เห็น je suis resté ไม่ว่าจะเป็น resté เพศชายหรือเพศหญิงออกเสียงเหมือนกันนะคะ resté ต่างกันตรงที่การเขียน ถ้าเป็นเพศหญิงจะเติมตัว e ลงไปค่ะ Samedi matin Samedi หรือ samedi นะคะ Samedi matin เช้าวันเสาร์ J'ai fait le ménage ฉันทำความสะอาด Et ก็คือและนะคะ J'ai cuisiné pour ma famille และทำอาหารให้ครอบครัวของฉัน ย่อหน้าต่อไปนะคะ Ensuite ก็แปลว่าจากนั้น Ensuite nous avons mangé ensemble. Ensuite nous avons mangé ensemble. จากนั้นเราก็กินข้าวด้วยกัน L'après-midi ก็คือในช่วงบ่ายนะคะ J'ai regardé un film sur Netflix. ฉันดูหนังบน Netflix นะคะ Et และ J'ai lu un livre. และอ่านหนังสือ และฉันอ่านหนังสือ Dimanche ก็คือวันอาทิตย์นะคะ Je suis allé au marché avec mon mari. วันอาทิตย์ฉันไปตลาดกับสามีของฉัน เช่นกันนะคะ aller ถ้าเป็นเพศชาย ก็ไม่ต้องเติม e แต่ถ้าเป็นเพศหญิงจะเติม e ลงไป แต่ออกเสียงเหมือนกันก็คือ aller Je suis allé ฉันไปไปไหน au marché ฉันไปตลาดนะคะ avec mon mari กับสามีของฉัน On a acheté des légumes. เราซื้อผัก du pain ขนมปัง et du fromage และชีสนะคะ On a acheté des légumes, du pain et du fromage. เราซื้อผักขนมปังและชีส Après มีคำเชื่อมนะคะ จากนั้น หลังจากนั้น après j'ai préparé un bon repas จากนั้นฉันก็เตรียมอาหารดีๆ มาถึงในช่วงท้ายนะคะ บอกว่า c'était un week-end calme et agréable อันนี้เวลาเราอ่านอาจจะเชื่อมเสียงก็ได้นะคะ c'était un c'était un week-end calme et agréable ก็คือมันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เงียบสงบและน่ารื่นรม พอจะมองภาพออกไหมคะว่าเวลาเราเล่าอ่ะก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะอาจจะสรุปอีกทีหนึ่งนะคะคำศัพท์และโครงสร้างที่ควรใช้ อย่างเช่น je suis allé ฉันไปนะคะ ใช้กับสถานที่ก็คือไปไหนอะนะคะ je suis allé au marché au au marché ก็คือไปตลาดนะคะ au parc ไปสวนสวนสาธารณะ à la plage ก็คือไปที่ชายหาดนะคะ ไปไหนก็เติมลงไปนะคะ J'ai fait j'ai fait ก็คือฉันทำทำอะไร ยกตัวอย่างเช่น le ménage ก็คือทำความสะอาด la cuisine ทำครัวนะคะ J'ai fait le ménage j'ai fait la cuisine J'ai regardé ก็คือฉันดูนะคะ ฉันดู ดูอะไรบ้าง เช่น un film ก็คือดูดูหนังนะคะ La télévision ดูทีวีค่ะ J'ai lu ฉันอ่าน J'ai lu นะคะ J'ai lu un livre ฉันอ่านหนังสือ Nous avons mangé พวกเรากินข้าว C'était c'était นะคะ c'était อ่านว่า c'était ก็คือมันคือ ใช้สรุปความรู้สึกตอนจบ เช่น c'était super นะคะ คือแบบมันสุดยอดมากเลยนะคะ เคล็ดลับนะคะก็คือใช้ passé composé สำหรับการเล่าเรื่องในอดีต ใช้คำเชื่อมอย่างง่าย เช่น et après ensuite puis อย่าลืมเพศของคำ เช่น aller ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะเติม e ลงไปนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนกัน การเล่าเรื่องเนี่ยเราจะพูดช้าๆ ชัดเจน ไม่ต้องรีบ ใช้โทนเสียงเป็นธรรมชาติ เรามาดูตัวอย่าง Production orale ในระดับ พี่ติว่าอันนี้อาจจะเป็น เอ สอง นะคะ ก็คือจะมีความยาวเพิ่มขึ้น เดี๋ยวพี่ติจะลองอ่านให้ฟังก่อนนะคะอ่ะโจทย์ก็คือเหมือนกันนะคะ sujet ก็คือ Qu'est-ce que tu as fait pendant le week-end dernier? เธอทำอะไรในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอ่ะทีนี้พี่ติก็จะเล่านะคะ Sujet Qu'est-ce que tu as fait pendant le week-end dernier? Le week-end dernier, j'ai passé un très bon moment. Samedi matin, je me suis réveillée tard, vers huit heures. J'ai pris mon petit déjeuner.
Mon petit déjeuner et j'ai bu un café. Ensuite, je me suis douché. Après, je suis allé au marché, mais je n'ai rien acheté parce que j'ai juste fait une promenade. À midi, je suis allé au restaurant japonais avec mon mari. L'après-midi, j'ai fait une sieste. Le soir, j'ai préparé le dîner et j'ai invité des amis, des amis à manger chez moi. Dimanche, mon mari et moi, nous sommes allés à la cascade. Nous sommes rentrés à la maison très tard le soir. C'était un week-end très agréable et inoubliable. คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ Se réveiller tard ตื่นสาย Se doucher อาบน้ำ Juste une promenade แค่เดินเล่น Faire une sieste งีบหลับนะคะ นอนกลางวัน Préparer le dîner ก็คือทำอาหารเย็น Inviter des amis ชวนเพื่อนๆ Aller à la cascade ไปเที่ยวน้ำตก Rentrer tard Rentrer tard กลับบ้านดึก มันก็ไม่ใช่กลับบ้านดึกอะ่ะ ก็คือแบบกลับบ้านสายกลับบ้านช้านะคะ Inoubliable น่าจดจำ โอเคไหมคะ ต้องแปลไหมคะ แปลก็ได้เนาะอ่ะตัวอย่างที่สองนี้นะคะ Sujet Qu'est-ce que tu as fait pendant le week-end dernier? เธอทำอะไรในช่วงวัน เธอทำอะไรในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา Le week-end dernier, j'ai passé un très bon moment ก็คือวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฉันผ่านช่วงเวลาที่ดีเหลือเกินนะคะ Samedi matin, je me suis réveillée tard vers huit heures. วันเสาร์ตอนเช้าอ่ะฉันตื่นสายนะคะ แบบประมาณแปดโมงเช้าอะค่ะ J'ai pris mon petit déjeuner et j'ai bu un café. ฉันกินข้าวเช้าแล้วก็ฉันก็ดื่มกาแฟ Ensuite คำเชื่อมนะคะ Je me suis douché. จากนั้นฉันก็ไปอาบน้ำค่ะ Après หลังจากนั้นนะคะ Après, je suis allé au marché. จากนั้นฉันก็ไปตลาด Mais แต่ je n'ai rien acheté ฉันไม่ได้ซื้ออะไรเลยอะ parce que j'ai juste fait une promenade เพราะว่าฉันแบบจะไปเดินเล่นเฉยๆอะ <laughs> ไม่ซื้อนะคะ À midi ในตอนกลางวัน je suis allée au restaurant japonais avec mon mari ในตอนเที่ยงฉันก็ไปร้านอาหารญี่ปุ่นกับสามีของฉัน สังเกตนะคะว่า allé มี e เพราะว่าคนเล่าเนี่ยเป็นเพศหญิงนะคะ Après midi j'ai fait une sieste ในช่วงบ่ายฉันก็งีบนะคะ นอนนอนกลางวัน นอนกลางวันทำไมเป็นตอนบ่าย <laughs> งีบหลับนะคะ ในแบบนอนช่วงบ่ายอะค่ะ Le soir ตอนเย็นนะคะ ในช่วงตอนเย็น J'ai préparé le dîner ฉันเตรียมอาหารมื้อค่ำ Et และ J'ai invité des amis à manger chez moi ฉันก็ได้ชวนเพื่อนๆมากินข้าวที่บ้านนะคะ ที่บ้านของฉันค่ะ chez moi Dimanche วันอาทิตย์แล้วนะคะ Mon mari et moi ก็คือสามีของฉันแล้วก็ฉันนะคะ สามีแล้วก็ฉันเนี่ย คือสามีแล้วก็ฉันเนี่ย ประธานก็คือ nous นะคะ Nous sommes allés à la cascade พวกเราก็ไปน้ำตก Nous sommes rentrés à la maison très tard le soir ตอนเย็นน่ะเราก็กลับบ้านมาสายแล้วนะคะ กลับมาดึกแล้วอะค่ะ C'était un week-end très agréable et inoubliable มันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่น่ารื่นรมและน่าจดจำมาก เป็นไงบ้างคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะในแบบฝึกหัดเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการพูดนะคะ Production orale ในระดับ เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ สอง ยังไงลองดูตัวอย่างแล้วก็ลองนำปรับไปใช้ได้ค่ะ ยังไงก็ลองฝึกอ่านออกเสียงด้วยนะคะ ท่านใดที่มีคำถามหรือสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt.